โอเค พี่แอมครับเอาเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยก่อนนะพี่แอมเนาะ
อ่ะ อ่ะค่ะ
ตอนนี้คนรอบข้างถ่ายรูปกับคุณแอมหมดแล้วครับตกลงแล้วเป็นยังไงครับสำหรับคุณแอม
ก็ ไม่ลงรูปเราค่ะ
เออความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะ ก็คุยกันอยู่เป็นเพื่อนกัน
แต่พี่อ้ำก็นั่งอยู่ในบริเวณนั้นใช่ไหมครับ
เออเออ
ก็อยู่ค่ะไปทานส้มตำกันแต่คือจริงๆแล้วทั้งกลุ่มเป็นคนชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้ว อย่างน้องเมย์อย่างอ้ำอย่างเพื่อนอีกคนก็ถ่ายรูปกันอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่เคยถ่ายรูปคู่กัน เพราะว่ารู้ว่ามันต้องเป็นประเด็น เออ
แต่ว่าขนาดไม่ถ่ายก็เป็นประเด็นนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
เออได้
แต่ตอนนี้ถือว่าแอมเป็นคนเดียวที่เป็นผู้ชายที่ได้ถ่ายรูปคู่อ้ำในในตอนนี้เลย
ไม่ได้ถ่ายค่ะ เพื่อนๆน่าถ่ายกับเขาค่ะ
อ๋อ
พี่อ้ำคะ
ยืนยัน
มีหมอดูท่านหนึ่งค่ะเขามาออกมาดูดวงพี่อ้ำว่าถ้าเกิดเปิดตัวแฟนเนี่ยจะพากันเบี้ยวขึ้นกว่านี้อีก
ไม่เคยได้ยินนะคะเหรอ
พี่อ้ำรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
ความความสัมพันธ์มีพัฒนาเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะพี่
ไม่มีก็ถามอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถาม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวงานตอนบ่ายนี้ถามอีกทีถามอย่างนี้หรือเปล่า ก็ตอบอย่างนี้เหมือนเดิมอยากอัดเทปจังเลย
อ่า พี่อ้ำครับ
เพื่อนแบบว่า happy กับแอมมากขึ้นอะไรเงี้ย
จริงๆเราสนิทกันเรารู้จักกันมาปีกว่าแล้วค่ะ
ดูเหมือนจะเปิดเผยหน้าตามากขึ้นนะครับคุณแอม
มันเปิดตัวมากขึ้นเออ
ไม่ได้ปิดบังคืออย่างบอกไม่ได้ปิดบังก็ไปไหนกับเพื่อนก็ไปปกติค่ะ ไม่มีอะไรเลย
อืมงั้นยังไม่ยอมรับว่าเป็นแฟนใหม่เนาะคุณแอม
ค่ะ
พี่อ้ำเบื่อไหมคะต้องตอบเรื่องเดิมๆแบบนี้หลายๆรอบ
เออ
ก็ก็เบื่อค่ะ ก็เบื่อแต่ทำทำไงได้
อ่ะพี่อ้ำคะมันใกล้เข้าพรรษาออนอาสาเราจะพาไปทำบุญอีกไหมคะ
นี่ไงที่จะพาน้องไปทำบุญเนี่ยแล้ว
ชวนไปค่ะอ้าวชวนเลย ชวน
แหวกแนว
เออแหวกแนวแหวกแนว
มีอีกไหมคะเพราะว่าวันมาคาที่ผ่านมาก็มีไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าถ้าเกิดว่างก็จะไปทำบุญอยู่แล้วเป็นปกติค่ะ
แต่ก็คือพี่แอมใช่ไหมคะคนนี้
ใครก็ได้ใครว่างก็ไปค่ะ ไปหมดนะคะ
แบบว่าพี่แอมเขาโอเคขึ้นไหมครับที่แบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับเออเขาเขา
เขาก็ไม่เคยพูดอะไรค่ะ
ครับ
แต่ก็
เขา
เรื่อยๆค่ะ
มีกระแสข่าวมาบอกว่าคุณแอมเนี่ยเป็นเหมือนกับมาสับขาหลอกเฉยๆที่จริงอ่ะมีอยู่แล้วอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะก็ต้องดูดูไปอะค่ะ
อืมแต่จริงๆแล้วมีไหมครับ
ก็ไม่รู้ค่ะ
แล้ววันนี้มีจะมีดอกไม้ช่อโตมาเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไม่มีค่ะก็บอกเหมือนเดิมว่ามีคนคุยแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่คุณแอมหรือใช่
อืม คือไม่อยากจะพูดอะไรเลยเอาแบบนี้กว่ามีคนคุยแล้วค่ะ
เออโอเค
แต่ไม่ไม่ปฏิเสธว่าไม่ใช่
นี่อันนี้ย้ำตลอดทุกครั้งเลยนะถามยังไงก็ย้ำทุกครั้งก็มีคนคุยแล้ว
จริงๆคือเหมือนกับมีเหมือนกับเหมือนกับมีข้อตกลงอะไรกันกับคุณแอมใช่ไหมครับว่าไม่อยากพูดหรืออะไร
ไม่มีเพราะอย่างที่อ้ำเคยพูดว่าอ้ำเคย จากครั้งที่แล้วนู่นแล้วจะบอกเราว่าจะไม่เปิดเผยอีกเลย ก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมจากปีกว่าๆที่แล้วว่าจะไม่เปิดก็จะไม่เปิดค่ะแต่ก็ไม่ได้ปิดบังไปนู่นไปนี่ปกติค่ะ
เออ
ถ่ายได้ก็ถ่ายเถอะค่ะ
ผู้ชายก็จะมองว่าเราแบบให้เกียรติเขาหรือเปล่า
ก็ ไอ้เรื่องนี้ก็คือสำคัญอย่างที่บอกว่าที่ลงรูปนาฬิการูปขาเขาเนี่ยก็คือเขาอะแหละค่ะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วนั่นคือเขาเขานะ
อื
ไม่ได้คุยกับใครค่ะ
ม
แสดงว่าถ้าพี่อ้ำจะเปิดตัวก็ต่อเมื่อจะแต่งงานเลยใช่ไหมคะ
ก็คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่ พี่อ้ำคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
พี่อ้ำคะอย่างเช่นมันแบบว่าพี่อ้ำแบบถ่ายรูปแล้วก็จะเห็นส่วนต่างๆบ้างมีมือบ้างมีแขนบ้างจนเป็นกระแสมีคนเอาไปถ่ายตามอินสตาแกรมว่าเป็นผู้นำแฟชั่นไหมคะ
คะมีคนเลียนแบบเยอะเหมือนกัน
อุ้ย มีคนเลียน แบบเยอะอะไร
ก็ตลกดีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะมีแฟชั่นอะไรในอินสตาแกรมอีกไหมครับแบบว่า
ผมก็
อาจจะถ่ายเฉพาะแบบเห็น
ก็เป็นปกติอะค่ะ คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะสร้างกระแสหรืออะไรนะคะ แค่อยากย้ำชัดๆว่า คุยคนเดียว เพราะก็ไม่มั่นใจ อย่างข่าวเนี่ยชอบไปเขียนถึงผู้ชายคนนู้นคนนี้ เอาชื่อคนนู้นคนนี้เข้ามา เราก็บอกเป็นเพื่อนกัน อย่างคุณแอนก็เป็นเพื่อนคุณบอย เมื่อก่อนก็เขียนคุณบอย คุณบอย คุณบอย
อ่า
เราแต่เราก็ไม่คือไม่อยากจะพูดอะไรก็คือนั่นก็คือเพื่อน
อย่างล่าสุดมีรูปคู่กับไฮโซนัทเขามีมีโดนแซวมีอะไรบ้างไหมคะ
นะคะ เอ่อ ไม่ค่ะ นัดเป็นเพื่อนมานานมากแล้วค่ะ
คือตัวจริงของเราก็ไม่ไม่รู้สึกเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
โทษทีครับพี่แอมเขามีข่าวมาว่าอ่าก่อนหน้านี้ครับคุณแอมขออ่าตาลกัญญามั่นก่อนที่จะมาคุยกับคุณอ้าม
เอาไม่ทราบเรื่องนี้เลยค่ะ
วันนี้เป็นยังไงพี่
แล้วก็ ไม่ทราบค่ะ วันหนึ่งก็คงสัมภาษณ์คุณแอมแล้วกันอ้ำคงตอบแทนใครไม่ได้อะค่ะ
เออ จริงๆก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวนี้ไหมครับพี่แอมครับ
ไม่เคยค่ะเพื่อนๆก็แซวเขาเขาบอกไม่เคย ก็เลยไม่รู้แต่ตอบแทนตอบแทนใครไม่ได้จริง
แล้วมีอีเวนต์ติดต่อให้ออกงานคู่กับคุณแอมไหมครับ
อ่าอ่า
ๆมีค่ะมีตลกมากเลย แต่คุณแอมก็เป็นนักธุรกิจนะ
เออ
อ่าแสดงว่าเขาไม่ตกลงจะมาใช่ไหมคะ
แสดงว่ายังไงก็ไม่รับ
เอาว่าคงได้เจอเขา สักวันหนึ่งค่ะ
อืม
ถามเขาเองดีกว่าไว้เตรียมคำถามไว้ถามเขาเองค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสจะได้เจอสื่อเร็วๆนี้สำหรับคุณแอม
ไม่ทราบค่ะ แต่ก็คิดว่าคงต้องมีโอกาสได้เจอถามเขาเองเพราะอ้ำตอบแทนในส่วนของใครไม่ได้เลย ของตัวเองยังไม่กล้าตอบเลย แล้วตอบให้ใครล่ะคะ
ถ้า ถ้าสมมติเอางานคู่นี้ค่าตัวก็เบิ้ลขึ้นไปแบบว่า
คงไม่ได้ออกงานคู่อะค่ะเขาคงมีอะไรของเขาคนเดียวก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่แอมมีซีเรียสไหมครับที่ข่าวออกมาว่าเขาแบบก็จะขอคุณตาลมั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาคุยกับเรา ซีเรียสไหมพี่
ไม่ซีเรียสเลยไม่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอ้ำมันเรื่องผ่านมาสี่ปีแล้วมันจะไปฟื้นฝอยหาตะเข็บมันก็คงไม่ใช่เรื่องอะนะคะ ฟื้นฝอยหาตะเข็บเออใช้คำไทยฟื้นฝอยหาตะเข็บมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ
ครับพี่อ้ำครับแล้วแล้วช่วงนี้ได้อ่าเริ่มถ่ายละครละครหรือยังครับพี่
ถ่ายแล้วค่ะช่วงนี้ง่วงมากยุ่งมากค่ะ
เพราะว่าเห็นแบบอ่าเหมือนรับงานอีเวนต์บ่อยอะไร
ออกอีเวนต์บ่อยเหมือนกัน
ก็ทำทุกอย่างที่เท่าที่ทำได้ค่ะ
แต่ก็คือเริ่มถ่าย
เพราะว่าพักเที่ยวมานานแล้วตอนนี้ก็ต้องทำงานจริงๆแล้ว
ทำงาน
แล้วถ่ายเป็นไงบ้างครับพี่ทุกคนถามนิดนึง
ก็ร้อนดีนะ คืออยากให้พี่ตอบว่าอะไร ก็ร้อนดี
การถ่ายไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะประมาณ
อ๋อน้อยนิดค่ะ เพราะว่าบทก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ก็คือมาตามบท
ค่ะเฮ้ยก็ต้องไปทำงานแล้วแค่นี้ ออกจากแค่นี้จะวางโทรศัพท์เลย แค่นี้เนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่แอม
อินเสิร์ตหน่อย